สวัสดีครับเซลล์เสน่ห์โตโยต้าแปดแปดนะครับวันนี้พามาดูรถแต่งหล่อครับคันนี้เป็นแต่งแบบว่าออปชั่นประหยัดนะครับมีการเปลี่ยนกระจังหน้า roll bar เหล็กนะครับคันนี้เดิมๆของเขาคือ สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดา แปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทคันนี้เป็นสีเทานะครับมาดูงานด้านหน้านิดนึงนะครับกระจังหน้ามีการเปลี่ยนยกเซตให้เป็นเซต Tacoma แบบนี้นะครับซึ่งงานจะมาพร้อมไฟ แอล อี ดี สีส้มแบบนี้นะครับทั้งสี่ดวงเลยแล้วก็ตัวอักษรจะเป็นสีเงินแบบนี้ครับกระจังด้านหน้าชายล่างจะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับไฟตัดหมอกและไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เหมือนเดิมนะครับมาดูงานด้านข้างนิดนึงนะครับด้านข้างมีการอัปเกรดเล็กน้อยนะครับในเรื่องของล้อเป็นล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วเหมือนเดิมนะครับคิ้วล้อเหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่เราใส่เพิ่มคือกันสาดข้าง REVO นะครับถัดลงมาจะเป็นฟิล์มนะครับนี่ลูกค้าเลือกฟิล์มดำนะครับแล้วก็เจ้าตัวสติ๊กเกอร์ Hilux Rugged X ลายภูเขาแบบนี้นะครับติดเข้าไปให้ครับบันไดข้างใช้อันเดิมอยู่นะครับส่วนงานด้านหลังมีการอัปเกรดนะครับเป็น roll bar เหล็กเท่ๆแบบนี้นะครับซึ่งมีความแข็งแรงสวยสปอร์ตไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับแบบนี้เลยนะครับ ส่วน ไฟท้ายมีการเติมให้นะครับเป็นตัว Rugged แบบนะครับซึ่งเดิมเป็น Prerunner เราเอาออกนะครับมาดูงานด้านหลังนิดนึงนะครับหนึ่ง ตรงนี้นะครับเรามีการติดในเรื่องของกระบะ liner ให้นะตรงงานด้านหลังนี้เป็นงานเดิมเหมือนเดิมนะครับ ตัวโลโก้ตัวอักษรเป็นสีโครเมียมทั้งหมดกันชนท้ายเป็นแบบเดิมทั้งหมดเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนิดนึงนะครับว่าคันนี้ด้านในครับประมาณไหนนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ออกในเกรดรุ่นนี้นะครับเบาะภายในจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับนี่ เป็นเบาะผ้าแบบสปอร์ตนั่งสบายแบบนี้นะครับ ตัวนี้ เรายังไม่ได้อัปเกรดงานเพิ่มเติมนะฮะ มาดูโซนด้านในตรงบริเวณผู้โดยสารนะครับด้านหน้ากับผู้ขับขี่นะตรงนี้เป็นเบาะผ้านะครับมาพร้อมหน้าจอรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับพวงมาลัยเขาจะเป็น Multi Function นั่นเองนะครับงานนี้เป็นงานเดิมทั้งคันนะครับเป็นงานเดิมที่แบบว่าแต่งเรียบร้อยหรูหรากำลังพอดีแล้วก็มีความสปอร์ตมากขึ้นในเรื่องของกระจังหน้าที่มีการอัปเกรดเป็นเซต Tacoma แบบนี้แล้วก็จะตัว roll bar เหล็กด้านหลังนะครับซึ่งคันนี้เราแถมฟรีให้ทั้งคันนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถแต่งหล่อแบบนี้ออปชั่นกำลังพอดีแล้วก็มีส่วนลดให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ สองจุดสี่ Entry แปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทแต่งครบจบเซตแบบนี้นะครับสนใจรถติดต่อเซลล์เสน่ห์ได้เลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ผมมีจองออนไลน์ทำสัญญาถึงบ้านรวมถึงขับรถส่งมอบทั่วประเทศด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ